สวัสดีครับ วันนี้ผมมีไฟตุ้มโซล่าเซลล์นะครับ มาแนะนำครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นขนาด 150 วัตต์นะครับ มีความพิเศษนะครับ คือสามารถปรับได้ 3 โหมดนะครับ ก็จะมีโหมดแสงไฟสีขาวนะครับ มีโหมดแสงไฟไล่ยุงนะครับ แล้วก็มีโหมดไฟกระพริบนะครับ จะมีด้วยกัน2สีคือสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ คราวนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งานนะครับ โหมดนี้เป็นโหมดแสงไฟสีขาวนะครับ เดี๋ยวผมมาปิดให้ดูก่อนครับว่าปกติแล้วมันจะมืดขนาดไหนนะครับ ครับ อันนี้คือสภาพตอนปิดนะครับ อันนี้เรามาเปิดไฟนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เปิดไฟแล้วครับ ต่อมาเรามาปรับนะครับที่รีโมทนะครับ โหมดไฟไล่ยุงนะครับ แสงไฟไล่ยุง ตัวนี้เป็นแสงไฟไล่ยุงนะครับ ก็จะช่วยไล่ยุงไล่แมลงนะครับ ที่อยู่บริเวณที่แสงไฟส่องไปถึงได้นะครับ ต่อไปจะเป็นโหมดไฟกระพริบนะครับ จะมีสีแดงกับสีน้ำเงินครับ ครับ ตัวนี้เป็นโหมดไฟกระพริบครับ สีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ นี่เป็นแสงขาวปกตินะครับ โอเคครับ กับการใช้งานตัวนี้ก็ง่ายๆครับ ปกติจะทำงานเองอัตโนมัติทุกวันอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันมากนะครับ นอกจากจะต้องการให้เป็นแสงไฟไล่ยุงก็สามารถเลือกได้นะครับ เดี๋ยวผมมาปรับให้ดู3โหมดอีกครั้งหนึ่งครับ แสงนี้แสงขาวนะครับ แสงไฟไล่ยุงครับ แสงไฟกระพริบครับ